คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนมิถุนายน 2566 ของชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรนะ มาดูกันว่าชาวมังกรนะมิถุนายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วทักมาจองคิวคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์คลิกลิงก์ Line Official หรือว่าเพจก็ได้นะ inbox ทุกช่องทางนะทักมาจองคิวก่อนนะดูพลังงานหน่อยค่ะ ชาวมังกรนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงานทำอย่างไรได้อย่างนั้นเลยนั่นหมายความว่าในเดือนมิถุนายน 2566 คุณทำอย่างไรคุณได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นพยายามพูดดีคิดดีทำดีทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเข้าไว้นะแล้วจะสมปรารถนานะคะ เรื่องของสุขภาพระวังนิดนึงระวังเป็นไข้ไม่สบายเจ็บป่วยนะระวังมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะดูแลสุขภาพนิดนึง ในเรื่องของการเงินทรัพย์สินรายได้ดูจากพลังงานยิ่งทำยิ่งมียิ่งทำยิ่งได้อยู่แล้วนะอาจจะมีติดติดขัดมีปัญหาอุปสรรคต้องแก้ไขบ้างแต่คุณจัดการได้เอาอยู่นะ ในเรื่องของการเงินก็ถ้าหาโอกาสให้ตัวเองในการสร้างมันก็มีนะแล้วก็ดูมีโอกาสคล่องตัวอยู่มีโอกาสที่จะแบบฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อยู่ดูมีความมั่นคงอยู่นะคะในเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวค่อนข้างดีนะเป็นกัลยาณมิตรส่งเสริมสนับสนุนกันไปในทิศทางที่ดีนะแล้วก็ สร้างความสุขให้กันและกันได้ดีนะเขาเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือเป็นบริวารที่ดีอะค่ะเนาะ เป็นที่พึ่งที่พิงพาความสุขนำพาความสุขมาให้ได้นะ ในเรื่องของ บ้านที่ดินทรัพย์สินนะดูจากพลังงานมีความมั่นคงเนาะเห็นไหมนะมีความมั่นคงหวังบ้านได้บ้านหวังรถได้รถหวังที่ดินหวังทรัพย์สินหวังอสังหาริมทรัพย์คอนโดอะไรก็ได้นะมีเงินมีทองมีความมั่งคั่งอยู่นะแต่อย่างที่บอกไปคือบริหารจัดการดีๆก็จัดการได้นะคะ ในเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องคนรักอาจจะมีอึดอัดใจอะไรบางอย่างนะหรือเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรบางอย่างให้เช่นเจ็บป่วยไม่สบายเป็นหนี้เป็นทุกข์ มีปัญหาอุปสรรคแล้วคุณต้องคอยช่วยแก้ไขนะอาจจะเป็นในลักษณะนั้นนะในเรื่องของปัญหาอุปสรรคถามว่ามีไหมอาจจะเป็นเรื่องงานซะส่วนใหญ่นะแต่ว่าคุณจัดการได้นะเอาอยู่นะจัดการได้เลยปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นเพราะว่ามี ธุระปะปังที่ต้องจัดการเยอะแค่นั้นเองแต่คุณจัดการได้นะ ความรัก ถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่ๆนะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหรือคุณอาจจะแอบชอบใครบางคนอยู่ก็ดูมีความหวังอยู่นะเล็กๆแต่ก็อาจจะต้องแบบ กล้านิดหนึ่งนะกล้า อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝันนะก็ต้องลุยต้องสู้นิดหนึ่งนะต้องกล้านิดหนึ่งกล้าหาญนะ ในเรื่องของคนที่สถานะไม่ชัดเจนความไม่ชัดเจนยังคงมีนะแต่โอกาสที่จะชัดเจนมีไหมมีแต่ต้องอดทนรอนิดหนึ่งนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วถ้าหวังลูกมีโอกาสนะแค่อย่าเครียดเกินไปแค่นั้นเองนะหวังงานแต่งอยากหวังความชัดเจนอะไรต่างๆมีโอกาสที่มันจะดีขึ้นถ้าใครงอนกันอยู่ก็เดี๋ยวดีขึ้นอดทนนิดนึงพยายามพูดดีคิดดีทำดีต่อกันเข้าไว้นะอะไรอีกที่ต้องระมัดระวังสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ สตินะบางครั้งบางทีชีวิตต้องประคับประคองนะช่วงมิถุนายนนะต้องประคับประคองชีวิตตัวเองนะถ้าไม่มีสติไม่ประคับประคองดีๆก็ ไหลได้ไหลทางไหน อีกเรื่องหนึ่งนะเพราะฉะนั้นรับประคับประคองชีวิตจิตใจสติของตัวเองให้ดีในการใช้ชีวิตและทุกอย่างจะโอเคนะ ต่อมาความสำเร็จดูจากพลังงานความสำเร็จถามว่ามีไหมมีนะไอเดียดีความคิดเริ่มสร้างสรรค์มานะมีสติปัญญาดีเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีอยู่ความสุขความสำเร็จมีโอกาสนะคะในเรื่องของ การงานถ้าเกิดคุณทำธุรกิจต้องบอกว่าปังนะถ้าทำธุรกิจปังเลยนะเพราะว่ามีความเฉลียวฉลาดนะมีออร่าของเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในตัวนะมีโอกาสที่จะ หยิบจับทำการค้าอะไรก็ดูปังดูเลิศดูมีคนเข้าหาเยอะพูดอะไรชักจูงโน้มน้าวใจคนได้ดีแต่ถ้าเกิดว่าทำในเรื่องของแบบข้าราชการนะอาจจะต้องระวังนิดนึงในเรื่องของเอกสารก็ดีการงานอะไรต่างๆก็ดีให้มีความรัดกุมรอบคอบเพราะอาจจะมีคนที่แบบไม่ได้จริงใจกับเรา 100% หรือว่าบางครั้งบางที อาจจะมีเกณฑ์ว่าอาจจะมีคนที่แบบว่า ฝากงานไว้แล้วเขาดูให้เราไม่ละเอียดส่งผลต่อตัวเราได้นะ ต่อมาค่ะเรื่องของโชคลาภมีไหมโชคลาภมาจากการทำงานเป็นหลักนะ อาจจริงๆอ่ะถามว่าพอมีไหมก็พอมีแต่หลักๆมาจากการทำงานมากกว่าเพราะฉะนั้น ลงมือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีละกันไม่ว่าจะเป็นงานแบบ ราชการงานแบบออฟฟิศหรือว่างานธุรกิจทำของเราให้เต็มที่และโชคลาภเดี๋ยวมันจะมาเป็นของแถมเองนะสุดท้ายอะไรอีกที่ต้องระมัดระวัง สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการสมดุลชีวิตนะสมดุลชีวิตดีๆนะเวลาทำงานเวลาทำธุรกิจและก็เวลาส่วนตัวเวลาครอบครัวเวลาของคนรักเวลาของความสัมพันธ์ถ้าคุณบริหารจัดการดีต้องบอกเลยทุกอย่างโอเคแต่ถ้าเกิดบริหารจัดการไม่ดีจะส่งผลให้มันแบบ ส่งผลด้านใดด้านหนึ่งคืองานดีและกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ไม่ดีความสัมพันธ์ดีงานไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นรักษาสมดุลให้ดีและทุกอย่างจะโอเคมากเนาะ โอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย